เดี๋ยวให้ทีมงานเอาขึ้นก่อนเนาะ สิเฮ็ดสวนมันเนาะตะกี้ว่าสิเฮ็ดให้นาตอนนี้ เดี๋ยวเอาไกลๆแต่ว่า บ่ได้บ่ได้มาแก่ไม้ถ่านเนาะมันนี้มาแก่ไม้ท่อน เดี๋ยวกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ไม้งัดไม้หยังนี่แหละไม้ท่อน สองลำนี่ แต่สิขึ้นไม้ สั้นก่อนเนาะ ถ้าว่ามันเอาขึ้นได้ก็สิเอาหมดสองมาโดยรถต๊อกๆคือเก่า อยู่หน้าห้วย ไม้ท่อนเฮายังหลาย ท่อนนั้น อยู่นี่สองเนาะ อยู่นี่สองท่อน เอาอีกอยู่พุทธ อยู่ลุบบนหัวโพนในสามท่อน และตอนนี้ เก็บอุปกรณ์เกี่ยม ลองงัดอ้ายหัวมึง คำบ่ได้ก็เอาขึ้นทั้งนี้เลยก็ได้อืม งัดงัดไปเลยเอาขึ้นไปนี่แหละนี่นี่งัดไปพุ่นเลยนี่ พอแล้วไม่งัดนะ นี่แหละ พอแล้วหันงัดไปนะขึ้นพุ่นเลยถอยรถไปเลย ตอนนี้กำลังอ่าสิหาวิธีเนาะ เพราะว่ามัน เอาเอามื้อนี้เนาะบ่ได้แดดแต่ว่ามันเอาแฮงมื้อเช้านี่มาตัดไม้เนี่ย ตัดไม้อยู่ที่แล้วก็อยู่สวนพริกนั้น เอาไม้ออกมันแดดมันเอ้ามันมันมันแดดเนาะมันเอ้ามื้อนี้ แต่มีบ่อนฝนตกละ ตอนนี้เฮาก็สิมาเอาขึ้นไม้นี้เนาะ งัดหาจังหวะมันก่อน มันยังงัดตอนนั้น เดี๋ยวให้ทีมงานเอาขึ้นก่อนเนาะ สิเฮ็ดสวนมันเนาะตะกี้ว่าสิเฮ็ดให้นาตอนนี้ บัดนี้แผนมาใหม่ก็เลยเฮ็ดสวนมัน เช่นเก่าเช่นเคยต่อกับสวนตัวเก่าแหละ และ ต่อกับสวนตัวนั้นเนาะ เฮ็ดขยายออก โน่นหนึ่งตัวนี้ จะพุ่นก็เฮ็ดมันยาวๆไปนำแคมห้วยนะยาวไปพูดพูดพูด ฮอดพุ่น ฮอดพุ่นพุ่นแหละกงไม้สีเขียวๆพุ่นแหละ
นั่นคือมาเอง
ตอนนี้กำลัง เตรียมอุปกรณ์หรือว่ากำลัง ขุนเคียวเอาไม้ขึ้นเนาะเดี๋ยวเป็นไดเฮาไปติดตามตอนต่อไป เฮ้ย
ก็อยากขึ้นแล้วเนาะ
ย่อเลยเอาไม้มาหาม
ย่อแล้วก็
ใส่รอก่อนค่ะ กินเลยกินไปน้ำ โอ้ย งมหาบ่เห็นเลย ไม่ไหวปะ ถูกไปน้ำ ถูกเขาแหละอย่าย่อแห้งไม่คอยย่อไม่ขึ้นชูง
อ้าวมันหนัก
ปากคอน
ขึ้นเอง
บ่ได้นะ
ฮะ
โมยผู้ย่อทางนี้
นี่คือบุคคล
ย่อจ้ะ
รถเล็กหนัก
รถที่หาง
เออ เรา
นั่นนี่
เดี๋ยวเอาไกลๆแต่ว่า
โอเค
เออดึงไป
ไปอยู่เองไปดึงอยู่คนแล้วต่อ
ปะก่อน ปะก่อนเออโอ้ปะปะ
นี่นั่นนี่นะ
ไปไปไม่ใช่หัง
ยังอีก ยังอีก พอละมั้ง
ไปรอไหมนี่ ฮะไปรอไหม ไก่เลย ทุบ
ขึ้นขึ้น
บ่ได้
ถือว่าสำเร็จไปท่อนหนึ่งเนาะนี่ เดี๋ยวจะเอาขึ้นตัวน้อยบ่นี่